สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง สตร๊องเกอร์ ครับผมก็คลิปนี้นะ เป็นคลิปเกี่ยว เป็นคลิปพิเศษแล้วเกี่ยวกับพระอีกแล้ว <laughs> เป็นคลิปที่สองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อันที่จริงนะ วันนี้นะครับ ผมตั้งใจจะไปสัมภาษณ์ลุงต่อนะ หลังจากที่เพื่อนๆสมาชิก ที่ติดตามผมนะเขาถามมาว่ามีพระเก่ากว่าปีหนึ่งห้าไหม ผมถามลุงว่ามีนะครับผมเป็นยุคต้นเลยนะครับ เป็นยุคบล็อกไผ่หินมิโกนนะครับผม เป็นพระ ขุนแผนรุ่นแรกๆเลยนะครับ แต่ติดปัญหาคือ ลุงเขาก็ป่วยนะครับผมเขาไม่สบาย แล้วก็หน้าบ้านลุงเขา มีการทำการถนนนะทำถนนทำทางอะไรเงี้ย ซึ่งเสียงดังมากก็ไม่สามารถไปไปถ่ายทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลย วันผมว่างนะก็เลยต้องหาคลิปอะไรลงแก้ขัดไปก่อน ก็ นะครับก็เลยวันนี้เลยตั้งใจว่า ก็เลยคิดว่าจะพาเพื่อนๆมาชมพระที่ผมสะสมไว้นะครับ เป็นพระขุนแผนห้าที่ผมสะสมนะที่เช่ามาจาก ขอแบ่งบูชามาจากลุงสมศักดิ์นะ ซึ่งลุงแกก็ใจดีแบ่งมาให้ซะเพียบเลย <laughs> ครับผม ก็ ที่ผมมีสะสมนะก็ มีประมาณสิบองค์นะผม แต่ละองค์นี้ก็ชอบนะครับชอบองค์ แต่ที่ชอบมากคือ จะเป็น เนื้อเหลืองนะผมเป็นเนื้อที่ผสมว่านดอกไม้ทองซึ่งพุทธคุณก็ เมตตามหาเสน่ห์ <laughs> ก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้อะไรโดนใจให้ชอบแล้วคือเห็นแล้วถูกใจมากเลยครับผม โดยเฉพาะเนื้อเหลืองนะผมองค์นี้นะเป็นผมองค์ที่ผมชอบมากเลยนะครับ นะครับดูความ สวยงามนะผม ความคมของเนื้อพระนะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับด้านหลังอันนี้รุ่นนี้ไม่ฝังนะครับผม นี่นะครับองค์ที่ผมชอบมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกองค์นะครับที่เออผมชอบ ชอบพอๆเลยนะครับคือแล้วปรากฏมาได้ที่หนึ่งมาด้วยนะครับ ซึ่ง พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงนะพุทธคุณ สุดยอดมากเลยครับลอง <laughs> ครับผม นี่นะครับเนื้อเหลืองนะครับเป็น รุ่นพิเศษรุ่นปั๊มสองหน้านะครับผม นี่นะครับ ปั๊มยันห้าสองหน้าด้านหลังฝังพระกิ่งนะครับ พระกิ่งเนื้อนวะนะครับ ดูความเก่า ของพระนะครับแทบจะ กินเนื้อผงเข้าไปเลย <laughs> หรือเนื้อผงกินเนื้อเหล็กก็ไม่รู้ นี่นะครับ นี่ครับผมชอบมากแล้วก็ประกวดได้รางวัลที่หนึ่งมาได้ไปประกาศที่หนึ่งมาก็ภูมิใจมากเลยนะครับ ถัดมานะผมก็จะเป็นเนื้อชมพูนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับคือเป็นองค์แรกที่ผมชอบขอบูชาลุงลุงสมศักดิ์มานะครับนี่ครับเป็นเนื้อชมพู นี่นะครับ ด้านหลังนี่ ไม่ฝังอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่า เนื้อค่อนข้างจะสวยนะครับเนียนยันยังเด้ง <laughs> นี่เป็นเนื้อชมพูนะครับผมก็ชอบครับ ก็จะมีเนื้อขาวนะครับ ฝังตะกรุดทองแดง นี่ครับ นี่นะครับ เนื้อขาวนี่เป็นเห็นลุงสมศักดิ์แกบอกว่าเป็นเนื้อผงจินดามณีนะ คือ เนื้อผงจินดามณีก็น่าจะมีที่ผมหาข้อมูลมาในอินเทอร์เน็ตนะ ก็จะมี มวลสารของหลวงปู่แก้วนะครับเพราะหลวงปู่แก้วแกสำเร็จวิชาจินดามณีนะครับแกปลุกเสกได้นะ ซึ่งผมว่าก็นะนะถ้าไม่ข้อมูลไม่ผิดพลาดผมว่าน่าจะมีผสมผสมของหลวงปู่แก้วด้วยนะ แล้วก็จะมีเนื้อ เนื้อปูนกินหมากเป็นเนื้อออกแดงๆเลยนะครับผมแดงๆอมดำนะครับ ซึ่งก็ สวยงามนะครับผม ด้านหลังฝังตะกรุด ทองแดงนะ แล้วก็จะมีเนื้อชมพูนะครับทาทองนะครับผมอันนี้เป็นตะกรุดโทนนะครับผม นี่นะครับ ทาทองตะกรุดโทน นะครับ เอ่อองค์นี้นะผมก็เป็น ที่เขาบอกเป็นรุ่นนิยมนะเป็นรากผักชี <laughs> ซึ่งเขาจะมีตำหนิอยู่ข้างใต้นะครับ เป็นขีด เป็นเป็นเหมือนเส้นขนแมวเยอะๆครับผม ไม่รู้ว่าเห็นเห็นกันหรือเปล่ามันอยู่ใต้ฐานองค์พระครับ เป็นเส้นขนแมวนะเล็กๆเล็กๆเต็มเลย เขาเรียกว่านิยมรากผักชีนะครับผมพิมพ์รากผักชีนิยม แล้วก็จะมีเนื้อขาวนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อขาวทาทองนะครับ นี่นะครับ นี่ ใช่นะครับ แล้วก็ อ่านี่เป็นเนื้อ ลายธงชาตินะครับผม ซึ่งผมชอบ <laughs> ผมคิดว่านะครับ คนในยุคนั้นทำลายนี้มานี่คือต้องมีไอเดียแบบว่าต้องคิดเก๋นะครับผม มันเป็นความชอบของผมนะผมเห็นแล้วสวยผมก็เลยบูชามานะครับผม นี่ครับข้างหลังฝังตะกรุด ทองคำนะครับผมเก้าดอกเป็นฝังแบบว่า ตะกรุดจักรพรรดินะเห็นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะเห็นลุงแกบอกมานะเป็นฝังแบบตะกรุดจักรพรรดิ พุทธคุณครอบจักรวาล <laughs> แล้วก็องค์สุดท้ายที่ผมมีนะก็นี่นะครับ อ่าเป็นเนื้อ อ่า อ่าเป็นเนื้อเหลืองนะผมแต่หลายๆท่านเขาบอกว่าเป็นเนื้อเหลืองฟักทองนะผมคือเหมือนคล้ายๆครกแรกอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ฝังตะกรุดทองคำนะ นี่นะครับ นี่นะครับข้างหลังฝังตะกรุดทองคำ ตะกรุดโทนนะ ตะกรุดโทนมหาปราบ หรือเปล่าไม่แน่ใจผมเห็นลุงวันนั้นลุงแกเล่าแกฟังเล่าให้ฟังว่า ตะกรุดโทนกับตะกรุดมหาปราบมันไม่เหมือนกันนะมันมีสั้นกับยาวซึ่ง ผมก็ รายละเอียดนี่ผมก็จำไม่ได้นะต้อง ไว้ถ้ามีเวลานะถ้าเกิดมีเวลาเยอะๆเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลุงให้ลุงแกเล่าเกี่ยวกับพวกนี้ให้ฟังนะเผื่อบางท่าน ที่สนใจในขุนแผนหนึ่งห้านะ อาจจะอยากรู้ข้อมูลอะไรเงี้ยเพราะลุงแกรู้เยอะจริงๆ ข้อมูลแกมหาศาลมากเลยนะครับ เอาละครับ ก็ หลังจากได้ชมภาพผมไปแล้วนะครับก็นี่นะเป็นภาพที่ ที่ผมสะสมมานะครับก็ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็หยุดหยุดบูชาก่อน <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ส่วนเรื่อง พุทธคุณนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นเป็นคลิป แยกออกมาอีกนะครับคือเป็นคลิปพิเศษไว้ตอนว่างนะเพราะว่า ผมคิดว่านะช่วงเนี้ย ที่บ้านลุงอ่ะเขาทำถนนนะคงไม่อีกนานเลยนะกว่าจะได้ไปถ่ายนะเพราะว่า ทำถนนต้องมันใช้เวลานานไงและเสียงมันดังมากครับผม ซึ่ง มันคงจะบันทึกบันทึกเทปไม่ได้ <laughs> ก็เลย ระหว่างที่รอนี่ครับก็รอทำถนนเสร็จก็ชมภาพผมไปก่อนครับ เอ่องั้นก่อนจะจะจากกันนะผมจะ พุทธคุณนะครับ อยากจะฝากเกริ่นๆนิดนะเกี่ยวกับองค์นี้พระองค์นี้นะที่ผมชอบนะ ที่ผมใช้ประจำนะครับจะคล้องประจำนะครับนี่นะ ที่ฝังพระกริ่งนะครับ ผมว่านะครับผมก็เพื่อนๆที่ในที่ทำงานผมนะ คงได้รู้ <laughs> พุทธคุณของพระองค์นี้ไปแล้วว่ามันดีแค่ไหนแล้วผมรู้กันทั้งโรงงานนะครับผมว่าของแท้พุทธคุณพุทธคุณดีมาก ที่ผมจะเกริ่นให้ฟังก่อน นะอย่างคือ อ่าเรื่องเกี่ยวกับฟ้าผ่าครับผม อ่าเล่าให้ฟังเลยก็ได้นะคือแค่ช็อตเดียวที่จริงมีเยอะกว่านั้นมากอันนี้ผมจะเล่าให้ให้ฟัง คือวันนั้นนะผมไปไปเรียนกศนมาผมสอบอ่าขับรถ ไปสอบนะครับที่โรงเรียน อ่า โรงเรียนนิคมวิทยานะผมซึ่ง ช่วง เป็นช่วงเดือนมีนาผมซึ่ง มันมีฝนตกนะ ฟ้าร้องฟ้าแลบตลอดเลยครับตั้งแต่ไป ในจังหวะนั้นนะผมก็ ไปรับเพื่อนนะที่ว่าจะไปสอบด้วยกันเป็นเพื่อนผู้หญิงครับผม ซึ่ง ในระหว่างนั่งไปอ่ะเขาก็คุยกันว่า ไปสัญญาอะไรกับใครฟ้าพองฟ้าผ่าอะไร ผมก็ขับไปผมเห็นฟ้าแลบนะฟ้าแลบฟ้าแลบ ผู้หญิงเขาก็พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปตลอดทาง ผมก็รู้ไม่น่ารับมาเลยว่ารำคาญเหลือเกิน ก็ขับไปครับผมขับไปเรื่อย แต่ฟ้ามันแถวพอไปถึงใกล้ๆถึงไฟแดงกิโลสองแล้วฟ้ามันแลบเยอะมากแลบแบบแลบ พูดง่ายคือแลบถี่เลยอะฝนก็ตกไม่ตกหนาตกตกไปปล่อยนะแต่ ฟ้าแลบ ทีนี้ประเด็นคือว่าพอไปจอดติดไฟแดงนะผม ก็ สามผมจอดคันที่สามนะ ระหว่างที่ไฟเขียว ก็ขับออกไปนะผมคันแรกไป คันที่สองไป อขอขอนิดนะ ตรงไฟแดงเอ่อกิโลสองนะก็จะมีแต่งไฟนะผมเป็นหลอดไฟแบบตอนกลางคืนเปิดแล้วจะมีไฟอะไรเงี้ยตอนนั้นที่เขาแต่งไว้นะสี ตรงตามเอ่อเขาเรียกว่าตาม ไฟเขียวไฟแดงอ่ะมันจะมีเสาอยู่เขาจะแต่งไว้สี่ด้านเลยครับซึ่งผมจอดคันที่สามนะ ในจังหวะที่คันหนึ่งไปนะครับคันที่สองก็ไป ผมก็คันที่สามอ่ะกำลังจะผ่านเสาครับ รู้ไหมครับ ตอนที่ผมขับ ไปถึงไฟเสาไฟนะผม เป็นจังหวะเดียวกับฟ้าแลบลงมาที่เสา ที่พวงไฟตรงเสานะไฟแดงนะ แบบว่า มีเสียงดังจู๊ดเลยนะผมแล้วก็จะมีแสง สีแดงสีเขียวสีฟ้าสว่างมากสว่างข้างขวาเนี่ย แต่มันแบบแต่ผมมองไม่ทันนะคือช่วงที่แบบมันแวบแบบตกใจไง คือตอนนั้นใจไปอยู่ตะตุ่มแล้วไงแล้วความรู้สึกนะคือเหมือนเหมือนแบบมันมีพลังงานมาดึง ดึงให้หลังผมติดเบาะ แต่ผมก็ยังคุมสติได้นะคือไม่ได้เหยียบคันลงคันเร่งอะไรนะไม่ได้เตลิดเลยนะ ก็ตกใจนะผมก็เสียงดังมากดังแบบว่าทะลุเข้ามา จนได้ยินชัดแล้วครับว่ามันปูมนี่เลย มันจะเสียงแบบว่า บูมเงี้ย คือมันไม่เปี้ยงอะไรเงี้ยบูมเหมือนกับ อะไรสักอย่างมันมันลามอะไรบางอย่างประมาณนี้ ซึ่งก็ จะว่า นะคือถ้า คือในเครื่องเขาบอกว่าถ้าเกิดในรถอ่ะถ้ามีสัญญาณมือถือนะผม เยอะๆนะมันจะเป็น ความสุ่มเสี่ยงนะที่จะให้ฟ้าผ่าฟ้าอะไรใช่ไหม ซึ่งผมก็พกโทรศัพท์สองเครื่องนะครับแล้วก็เพื่อนผมที่นั่งมาอีกสองคนนะครับข้างหลัง ซึ่งก็ น่าจะมีส่วนนะเพราะว่าคลื่นโทรศัพท์สี่สี่เครื่องนะอาจจะดึงฟ้ามาแต่ก็ดันไปลงที่เสาแทนถูกไหมครับเพราะว่าเสามันสูงกว่านะ อันนี้คือเป็นความเชื่อของผมนะคือ ด้วยนะครับพุทธคุณของพระองค์นี้ครับผม หลังจากนั้นผมก็ใช้มาตลอดนะครับผมซึ่ง พุทธคุณนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหแน่นอนจริงครับ อันนี้เป็นความเชื่อของผมนะส่วนเพื่อนๆจะ เชื่อไม่เชื่อก็ต้องต้องลองไปใช้กันดูครับผมคือต้องลองหาบูชามาใช้อะ คือ ก็อย่างที่บอกครับคือพระถ้าเราเป็นคนดีคิดดีทำดีนะ เอ่อไม่อะไรเงี้ยคือท่านจะช่วยเราให้มันแบบพ้นภัยนะครับ แต่ถ้า ไปบูชามาแล้วท่านไปคิดร้ายไปอะไรเงี้ยมันผมว่าพุทธคุณไม่น่าจะ ไม่น่าจะนั่นได้นะ คือก็ หลวงพ่อทิมพระเอ่อท่านนะคือสอนให้เราเป็นคนดีนะ <laughs> ก็พยายามเป็นคนดี โอเคครับผมก็ นี่เป็นนะครับพระ ส่วนหนึ่งนะในที่ผมมาคั่นเวลาให้นะ ส่วนเอ่อ ถ้า ลุงแกหายป่วยหรือว่ามีสถานที่ดีนะพาแกลุงก็ไปนั่น เดี๋ยวผม จะไปสัมภาษณ์ให้นะครับเกี่ยวกับพระที่ เก่ากว่าปีหนึ่งห้านะหรือเป็นพระยุคต้น ที่คุยกับลุงแกไว้นะคุยกับลุงแกไว้ก่อนคือว่าจะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับ บล็อกหินมิโกนนะซึ่งเป็นบล็อกยุคแรกของหลวงปู่ทิมเลยนะที่ที่เริ่มทำพระขุนแผนนะครับ ก็รายละเอียดนี้ผมก็ไม่รู้อะไรมากแล้วต้องไปสัมภาษณ์ลุงเขา ก็ถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวจะทำให้ครับผมก็ ระหว่างนี้ก็ ชมพระผมไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ช่วยกดถูกใจหรือกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ ลงทุนลงแรง <laughs> นะครับลงซื้ออุปกรณ์มา <laughs> เกี่ยวกับการทำคลิปนะครับผม ก็นะก็คือช่วยกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีออกมาเรื่อยๆนะครับผม ก็จะสลับกันไปนะครับก็จะเป็นคลิปพิเศษเกี่ยวกับพระ คลิปออกกำลังกายนะครับคลิปทำงาน ดี ไอ วาย ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง สตร๊องเกอร์ สวัสดีครับ